ร้านหลานยาย ไอทีสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็น Huawei นะครับ Huawei อย่าง Nova 5T นะครับ Nova 5T นะครับ อาการเครื่องนี้คือ ติดล็อก Gmail นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยครับ ติดล็อกหน้านี้นะครับ โอเค บางคนบอกว่า สมัคร Gmail ใหม่มากรอกใส่แล้วทำไมถึงไม่ได้นะครับ ที่ไม่ได้ก็เพราะว่าเขาให้ยืนยันตัวตนว่าคุณใช่เจ้าของหรือไม่ ยกตัวอย่างคือเราต้องใส่ Gmail ที่ฝังอยู่ในเครื่องนี้ก่อนที่เราจะสั่งล้างเครื่องนะครับ โอเค มาเริ่มปลดล็อกกันเลยนะครับ ตัวนี้ปิดเครื่องให้ดับสนิทนะครับ ตัวนี้ต้องได้จิ้ม test point ข้างหลังนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหน ที่ต้องการปลดล็อกออนไลน์นะครับ ตัวนี้ต้องได้สายชาร์จพิเศษ ต้องได้ใช้สายชาร์จพิเศษนะครับ คือแบบเป็นตัวที่เขาแปลงมาแล้วนะครับ ไม่จิ้มแล้วเอาสาย USB ธรรมดาเสียบไม่ได้นะครับผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมแกะไอ้ฝาหลังไว้รอนะครับ ทีนี้ผมจะปิดเครื่องให้ดับสนิทไปนะครับ โอเค ปิดเครื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวสั่งปิดเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> มันคือยากแท้ปิดเครื่องเนี่ยเฮ้ย โอเค มาแล้วครับ สั่งปิดเครื่องปุ๊บ โอเค ทีนี้ถอดขั้วแบตเตอรี่ออกนะครับ ปุ๊บ โอเค แหนบปลายแหลมนะครับ สายชาร์จนะครับ ตัวนี้คือแปลงมาแล้วนะครับ ตัวนี้ ถ้าท่านไหน เสียบยากนะครับ ให้ถอดอีกฟากหนึ่งนะครับ ออกจากคอมพิวเตอร์ไว้นะครับ อันนี้เป็นการแนะนำให้ทำง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เสียบฝั่งทางนี้ไว้นะครับ เสียบฝั่งทางนี้ไว้ก่อนเลย ปึ๊บนะครับ เนี่ยเสียบเข้าไปแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ฝั่งนี้ เราก็เอาไปจี้ไว้ ที่พอร์ตที่จะเสียบเข้าคอมนะครับ ปึ๊บ ทีนี้เราก็จิ้มไว้ก่อนเลยก็ได้ จุดมันอยู่ตรงนี้นะครับ จุดจิ้มมันอยู่ตรงนี้ ก็จุดทองเล็กๆหนึ่งอันแล้วก็แตะใส่โครงนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ ไปเสียบที่คอม ครับ ถ้าเจอก็จะมีเสียงขึ้นมาครับ โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็สั่ง ค้นหาผ่าน CPU เนาะ 980 FRP นะครับ กดปั๊บเข้าไปนะครับ โปรแกรมตรงนี้นะครับก็จะวิ่งถึง 100% จังหวะนี้เราก็อย่าเพิ่งกดอะไรนะครับ ก็รออย่างเดียว โอเคขั้นตอนวิ่งรอบนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวนี้
ไม่ค่ะ
โอเค อันนี้คือ 100% นะครับ ถอดอันนี้ออกได้เลย ถอดสายออกได้เลย แล้วก็ ต่อขั้วแบตเตอรี่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เปิดเครื่องดูนะครับ มารอดูกันเลยนะครับ ผ่านแน่นอนรอบนี้นะครับ ราคาปลดล็อกรุ่นนี้นะครับ ทางร้านคิด 300 บาทนะครับ รวมส่งนะครับ ลูกค้าสามารถส่งเครื่องมาได้นะครับ ร้านหลานยาย ไอที ตั้งอยู่ในโลตัสสาขาศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ โอเค กลับมารอดูนะครับ ปึ๊บ สำหรับท่านที่ทำออนไลน์นะครับ ถ้ามันค้างโลโก้ตัวเมื่อกี้นี้นานๆนะครับ ให้ปล่อยไว้เลยนะครับ ไม่ต้องไป กดปิดเปิดใหม่นะครับ โอเค เลือกภาษาที่เราต้องการครับ ไปนะครับ กดข้าม ตั้งเป็นอุปกรณ์ใหม่นะครับ ปึ๊บ มาดูนะครับ โอเค ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีไอตัวนั้นขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ กดข้ามได้เลย กดข้าม โอเค เพิ่มเติม เพิ่มเติม ยอมรับ นะครับ ถัดไปนะครับ ถัดไป ตัวนี้นะครับ ไม่เอานะครับ ตัวนี้เอาไว้ที่หลังครับ เอาไว้ที่หลังนะครับ ออก โอเค เพิ่มเติม ยอมรับ กดข้าม ไม่ขอบคุณมาก ภายหลัง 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 โอเค ตัวนี้เลยนะครับ โอเค ปึ๊บ ก็กดตามที่เพื่อนบอกนะครับ เพื่อนบอกให้กดมาอย่างนี้ เราก็กดตามเพื่อนไป โอเค เสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปปิดงานก่อนสักรูป แวบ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  ปั๊บ กดเสร็จสิ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกออกก่อนก็ได้นะครับ ตัวนี้ อย่าเพิ่งให้มันติดตั้งครับ เดี๋ยวมันจะช้าในการตั้งค่านะครับ อ๋อ เป็นอย่างน้อ ไปนะครับ โอเค เข้าหน้าหลักแล้วนะครับ อันนี้เอาไว้ทีหลังนะครับ เดี๋ยวค่อยอัปเดตให้ลูกค้าทีหลัง โอเคนะครับ ไม่มีอะไรแล้ว ติดล็อกแล้ว
เรียนท่านผู้บริหารนะคะท่าน
วางเปล่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
นะคะท่านใดที่มีการโปรไฟล์
ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้
ที่สามารถใช้
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้คูปองส่วนลด40 บาทได้เลยนะคะ